ครัวคุณต๋อย ขอบคุณมากครับขอบคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหาร
ฮะ
ในยุทธจักรการทำอาหารมีไม่กี่คนนักที่ผม
ครับ ครับ
รู้สึกโดยแบบชนิดที่ผมมนุษย์ทุกคนเป็นไม่ใช่แต่ผมคนเดียวว่าแล้วก็แบ่ง layer ของคนไว้แบ่งระดับของคนไว้อะไรนี่คือหนึ่งในจำนวนคนที่ผมบอกว่ามีความพยายามสูงที่สุดในชีวิตนี่หนึ่งคนนี้คือหนึ่งในจำนวนนั้น
ครับ
และคนนี้คือนักสู้ชีวิตอย่างแท้จริง
ถูกต้องเขาเป็นนักสู้
เป็นคนที่ไต่เต้ามาจากการเดินริมถนนแล้วตัวเองไม่มีอะไรเลยเรียกว่า nothing ไม่มีจริงๆท่านผู้ชมมองคนขับรถผ่านไปแล้วบอกว่าวันหนึ่งฉันจะต้องมีรถอย่างนั้นขับบ้างแต่ขณะที่พูดอยู่ในใจนั้นน่ะ
ครับ
กินยังไม่มีจะกินเลย แต่ปัจจุบันนี้ท่านผู้ชมเป็นเจ้าของร้านชื่อเซียนซอสหมี่
บาย ครับ
เซียนซอสหมี่ไม่ต้องพูดเลยอร่อยสุดๆแต่ตอนนี้เธอออกเมนูใหม่อีกเมนูของเธอเขาเรียกว่าขาเห็ดทรงเครื่องสมุนไพร
อร่อย อ่า
ครับ
และถ้าคนคนนี้ทำงาน มันต้องแตกต่าง
ครับ
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณบุญชูดวงรัตน์ทองประเสริฐจากร้านเซียนซอสหมี่ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ชูสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เนี่ย
สวัสดีค่ะ
พี่ชูดีครับพี่ชู
สวัสดีชูสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ที่อาพูดไปทั้งหมดมันเป็นความภูมิใจของอาที่มีต่อตัวเธอ
ขอบคุณค่ะอา
มันน่าชื่นชมจริงๆเราทำกันอยู่ตรงนี้เราก็นึกว่าเธอมีแต่ตรงนี้อย่างนี้เธอไม่ใช่นะครับเธอขายส่งทุกอย่างหมดเลยท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
ใช่
จากเมื่อก่อนฮะไม่
เนี่ย
ค่ะ
ได้มีอย่างนี้นะฮะ
เรารู้จักอันนี้
ready to eat
ค่ะ
ก่อน
เธอรู้จักอันนี้เพราะเขารู้จักผมนะครับ
ใช่
เพราะเขารู้จักผมนะครับผมบอกเขาก่อนจริงไม่จริง
ไปแนะนำว่า
จริงค่ะ
จริงฮะ
ควรจะทำให้เขาเรียกว่าใครผัดก็อร่อย
เขาควรจะทำ ready to eat
นะ
และ
เซียนซอสหมี่อร่อยทุกคำใครทำก็อร่อย
เดี๋ยวก่อนเขา
โอ้
พี่เอกเขารู้เลยเขารู้เลยจริงๆนะผู้ชมผมไม่ได้มาโฆษณาขายของผมไม่ได้ได้อะไรจากเธอนะฮะแต่ผมอยากจะบอกมันเป็นของดีจริงๆนะผู้ชม
ย ครับ
มันมหัศจรรย์มากที่ว่าไม่ว่าใครทำก็อร่อยเพราะในนี้มันจะมีหมดเลย
มา
มี
มีซอส
มีว่าให้เสร็จซอส
ทุกอย่าง
เรียบร้อย
ทุกอย่างแค่ท่านตั้ง
ค่ะ
ให้ความร้อนอย่างเดียว
ใช่กระทะลงไปเท่านั้นเองใช่
ง่ายๆ
อ่านแล้วทำตามที่บอกจบ
ไหม จบจริงๆและวันนี้
ค่ะ
มา
เธอไม่ได้มีแค่ที่พูดเธอมีสิ่งใหม่มาคือขาเห็ดทรงเครื่องสมุนไพร
ค่ะ
นะครับวันนี้จะมาสอนจริงๆชูได้มาจากไหนยังไงอันนี้
เราจะมีเห็ดใช่ไหมคะ เวลาเราซื้อเห็ดมาทำ
นี่ ท่านผู้ชมดูท่านผู้ชม
มันจะมีขาเห็ดค่ะ ตรงนี้ค่ะ
นี่
เราเอาดอกเห็ดมาทำซอสขาเห็ดที่มันเหลือไม่รู้จะไปทำอะไรก็เรามาผัดทาน
อ๋อ
เห็นเขาขายอาหารเจ เราก็ไปชิมดูหลายๆร้านว่าเป็นยังไง แล้วเราก็เอาตัวนั้นมาทำมาคิดว่าทำยังไงมันถึงจะได้รสชาติคล้ายๆกับเขา แล้วก็มีจุดแตกต่าง
เมื่อตัดเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้
นี่
เป็นอย่างนี้ค่ะ เราก็เลือกเอาตัวที่มันขาวๆอวบๆเพื่อที่มาแช่แล้วจะได้ไม่กระด้าง
อ๋อ
คือเล่าท่านผู้ชมนี้ก่อนเธอต้องทำซอสเห็ดอยู่แล้วไง่
อ๋อ ใช
ค่ะ
และเธอไม่ได้ซื้อซอสเห็ดจากใคร
ก็คือ ใช่ทำเอง
ค่ะ
พอนั้นทำเองเมื่อทำเองนะดูถ้าภาพกว้างจะเห็นนะว่า
ค่ะ
จะเหลือขา
เห็ดมหัศจรรย์ขนาดนั้นแล้วมันจะเหลือขาอยู่
เนี่ย
ค่ะ
พอเหลือขาเธอก็จะเอาขาเนี่ย
เมื่อก่อนทิ้งเมื่อก่อนทิ้ง
เมื่อก่อนทิ้งไม่รู้จะทำอะไรตอน
แบ่งชาวบ้าน แบ่งเพื่อนๆบ้านทาน
แบ่ง ตอนหลังก็เลยเฮ้ยงั้นเราทำไอ้นี่ดีกว่า โอ้โหท่านผู้ชมพอทำมาเสร็จมันอร่อยแบบมหัศจรรย์
ผมมั่นใจว่าไอ้แกนเห็ดหรือขาเนี่ยตัวนี้แหละตัวได้ texture เวลากิน
เดี๋ยวดูดีพูดถูกต้องพูดถูกเป๊ะเลยท่านผู้ชมมาดูเมนูนี้ด้วยกันและท่านจะเห็นเองว่ามันเป็นอย่างไรขาเห็ดทรงเครื่องสมุนไพรนี่ครับของเขานะครับนี่ร้านเขานะฮะโอ้เดี๋ยวนี้คนละคนแล้วครับท่านผู้ชมครับ แช่น้ำเห็ดก่อน
ค่ะ 1 คืนค่ะ
ครับขาเห็ดมันเนี่ยเอาไปแช่ 1 คืน
ขาเห็ด ค่ะแล้วก็มาล้างประมาณ 4-5 ครั้งเพื่อให้น้ำดำๆเขาออกจนใสนะคะต้องหมดค่ะ
ครับ ต้องหมดท่านผู้ชมต้องล้างจนมันใสเลยนะ
ค่ะ
หลังจากนั้นเมื่อล้างจนน้ำมันใสแล้วเอาไป
บีบน้ำทิ้งค่ะ
น้ำที่มันอยู่ในขาเห็ดนะท่านผู้ชมต้องบีบทิ้งให้หมด
ถ้าไม่ทิ้งแล้วมันจะคืน
มันจะคืนฮะฟังดีๆเลยนะแล้วเอาไป
ค่ะ แล้วก็เอาไปตำให้มันหยาบๆเวลาเราตุ๋นหรือต้มแล้วมันจะได้เครื่องจะได้เข้าเนื้อค่ะแล้วก็น้ำตาลทราย1ถ้วยตวง
ให้มันหยาบๆเข้าเนื้อ ต่อไอเห็ดเท่าไหร่
ต่อเห็ด1 กิโลกรัมค่ะค่ะ
1 กิโลครับท่านผู้ชมดูนะครับ
เคี่ยวให้ละลาย
เคี่ยวน้ำตาลทรายให้ละลาย
ค่ะ
ครับ นี่ครับ เคี่ยวน้ำตาลทราย
ต่อน้ำสะอาด2 ลิตร
น้ำสะอาดใส่ไปเลย2 ลิตรเมื่อเคี่ยวน้ำตาลทรายละลายแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เห็นไหมฮะมันจะเป็นคล้ายๆคาราเมลแล้วจึง
อบเชยประมาณ5 ชิ้นใส่ได้เลยค่ะ
อบเชยใส่ไปเนี่ย5 ก้านนะครับ
แล้วก็
บวยกัก
โบยกั๊ก10 ถึง 11 บอกดูเล็กหรือใหญ่ก็
ถ้าดอกเมล็ดก็11 ดอก
ค่ะ
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว1ถ้วยตวงซอสเห็ดหอม1ถ้วยตวง
ครับ ใส่ลงไปนะครับ
ค่ะเคี่ยวค่ะ
พริกไทยขาว
พริกไทยขาว 1ช้อนโต๊ะพริกไทยดำ1ช้อนโต๊ะค่ะ
ใส่ลงไปครับ
รากผักชี10 รากถึง12 รากแล้วแต่เล็กใหญ่ค่ะ
แล้วแต่เล็กใหญ่
แล้วก็ตุ๋นไปใส่ซีอิ๊วดำ
ใส่ซีอิ๊วดำหวานนะครับลงไป
หวานค่ะ 1ช้อนโต๊ะค่ะ
1 ช้อนโต๊ะ
เรียกสีค่ะ
ครับเรียกสีแล้วก็ตุ๋นไปอีกประมาณ
ประมาณ 30 นาทีค่ะให้กลิ่นหอมมันก็ออกค่ะ
30นาทีท่านผู้ชม ให้กลิ่นหอมมันออกแล้วก็เอาน้ำที่ได้มาไปกรอง
ค่ะ ไปกรองเครื่องเทศออกให้หมดเลยค่ะ
เอากรองเอาแต่น้ำแล้วตอนนี้เหลือแต่น้ำนี่นะฮะเหลือแต่น้ำนี่มานะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็นำขาเห็ดที่ตำไว้มา
ที่เมื่อกี้เราตำ
ค่ะมาต้มจนเรียกว่าตุ๋นได้เลยค่ะ
เอาเรียกว่าตุ๋นดีกว่าเพราะมันใช้เวลา
ถึง 3-4 ชั่วโมง
3-4 ชั่วโมงท่านผู้ชม
ค่ะ
3-4 ชั่วโมงเนี่ย
ให้มันงวดถ้างวดแล้วสามารถเติมน้ำได้เพื่อไม่ให้มันไหม้
ถ้ามันงวดเติมน้ำเติมน้ำได้แต่มันเสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างนี้
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็มาบีบน้ำทิ้ง
แล้วก็บีบน้ำทิ้งอีก
เพื่อเวลาผัดแล้วจะได้ไม่กระเด็น
ใช่ไม่งั้นผัดแล้วมันกระเด็นและอีกอย่างเขาไม่ได้ต้องการน้ำตรงนี้
เราต้องการให้มันแห้ง
ต้องการให้มันแห้งนี่ต้องแห้งอย่างนี้เลย
ค่ะ แต่น้ำเก่าไม่ต้องทิ้งนะคะเก็บไว้เป็นหัวเชื้อได้
แต่นี้ทำแล้วเอาน้ำมันมะพร้าวใส่กระทะ
ค่ะอันนี้เห็ดทรงเครื่องผัดสมุนไพรนะคะ
ครับ
ค่ะเอามา
เอาขาเห็ดใส่ลงไปครับ
ตัวนี้เอาขาเห็ดมาผัดใช่ค่ะ แล้วก็ผัด
ผัดนะครับนี่ผัด
ให้มันขึ้นเงา
ให้มันขึ้นเงา
ค่ะซอสเห็ดหอม1ช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลยค่ะ
ใส่ซอสเห็ดหอม1ช้อนโต๊ะ อันนี้ซอสเราเองเลยป่ะ
ค่ะซอสเราเองค่ะซีอิ๊วดำหวานค่ะ
นี่ไงซีอิ๊วดำหวานอีกเท่าไหร่
1ช้อนโต๊ะค่ะ
1 ช้อนโต๊ะ
พริกไทย1ช้อนโต๊ะค่ะ
พริกไทยป่นอีก1ช้อนโต๊ะ
เท่าๆกัน ค่ะอันนี้แต่งกลิ่นแต่งรสชาติให้เพิ่มขึ้น
ครับ
หลังจากที่เราตุ๋นน้ำซอสมาเรียบร้อยแล้ว
ท่านผู้ชมเชื่อไหมผัดให้มันแห้งในประมาณ30 นาทีนี่เดี๋ยวมันขึ้นเงานะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ค่ะขึ้นเงาค่ะ
นี่แล้วก็คราวนี้
เอาน้ำมันมะพร้าวค่ะ
ใส่กระทะลงไปอีก
ใช่ค่ะ
ครับ
อันนี้มาทำผัดสมุนไพร
พริกสามสี
ค่ะผัดให้หอม
ให้หอมและตามด้วย
ใส่พริกไทยสดค่ะ
พริกไทยสด
ใบมะกรูดค่ะ
ใบมะกรูดฉีก
ค่ะผัดให้เข้ากัน
ผัดให้เข้ากัน
เรียกกลิ่นออกมา
เนี่ยท่านผู้ชมดูดิมันจะไม่กลิ่นได้ไง
ค่ะแล้วก็ซอสเห็ดหอม
ซอสเห็ดหอมนี่ของเราหรือเปล่าฮะ
ของเรา
ของเราอีกแล้วนะฮะใส่ลงไปครับใส่ลงไป
แล้วก็ผัดให้
มันน่าภูมิใจนะท่านผู้ชมเวลาที่พูดว่าซอสเห็ดหอมแล้วของเราเอง
แล้วก็ขาเห็ดที่ตุ๋นไว้
เมื่อกี้
มาผัดรวมกัน
มาผัดรวมกัน
ค่ะ
เอาใส่ผัดลงไปเลยท่านผู้ชมนี่ผัดรวมกับผัดจนมัน
มัน
หอมขึ้นมาท่านผู้ชม
แล้วก็ตบด้วยใบโหระพา
ใบโหระพา
ค่ะแต่งด้วยพริกทอด
พริกทอด
ใบมะกรูดทอด
อ๋อมีใบมะกรูดทอดอีกโอ้โหเธอทำไม่รู้กี่ขั้นตอนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อมันจะได้เคี้ยวกรุบกรับ
ค่ะ
ผัดจนมันหอมขึ้นมาอีก
ค่ะ
แล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการ
กระบวนการ
ขาเห็ดทรงเครื่องสมุนไพรครับ เห็นไหม
ชูนับถือเลย
คนกินง่ายไหม
คนกินแป๊บเดียวเองอ่า <laughs> แต่
ว่าหูกว่าจะได้ขาเห็ดมาทำให้เปื่อยทำให้
ใช่
แช่บีบน้
บีบแล้วบีบอีก
สำหรับคนที่รู้จักอยู่แล้ว ท่านจะรู้จักขาเห็ดถ้ารู้อยู่แล้วท่านจะรู้มันแข็งแค่ไหนแต่คนไม่รู้ก็อ๋อขาเห็ดจะแข็งมันแข็งมากนะท่านผู้ชมแล้วเวลามันแห้งมันแข็งมาก
ใช่
ต้องแช่น้ำเป็นคืน
แล้วท่านผู้ชมแค่น้ำหนึ่งคืนไม่พอเวลาเอามาล้างนี่เป็นเคล็ดลับสุดๆเลยนะที่ชูเขาบอกขอให้บอก บีบน้ำเนี่ยหมายถึงว่าไอตอนที่เวลาล้างน้ำเนี่ยให้ล้าง 4-5 น้ำเนี่ยนะล้างจนน้ำ
มันใส
น้ำเป็นสีใสเพราะถ้าน้ำมันจะเป็นสีเหลืองๆอยู่
มันจะทำให้รสชาติมันจะเฟื่อน
เฟื่อนเลยครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่เอาไปบีบออกอีกอะไม่ไปบีบน้ำออกไอ้น้ำที่มันอยู่ในนี้เฟื่อน
ค่ะ
นี่คือเคล็ดลับสุดๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วบางคนเอ้ยทำไมท่านทำแล้วรสชาติเป็นอย่างนี้เพราะท่านไม่ได้บีบน้ำออก ไม่ได้บีบน้ำ
แล้วเวลาผัดก็กระเด็น
แล้วก็กระเด็นอีกต่างหากนะครับ
แล้วก็ไม่ขึ้นเงา
อ๋อ
แต่ที่มันเท่มากเลยคนอื่นก็ท่านก็ต้องทำแล้วก็ต้องใส่น้ำมันหอยใช่ไหม
เออ
ใช่ไหมแล้วท่านก็ต้องใส่น้ำมันซอสเห็ดหอมใช่ไหมต้องใส่ใช่ไหม
อันนี้พูดว่าอะไร
อันนี้ซอสของเราเอง
ว้า
ซอสของเซียนซอสหมี่ซอสของเซียนซอสหมี่
เขาเซียนซอสหมี่ไงท่านผู้ชม
คุณ
ของเขาเองจริงๆอ้าวมาแต่นี่ลองกันเลยครับว่าอะไรเป็นอะไร
เอาข้าวมาข้าวมาขอ
ทานเปล่าๆก็ได้ไหมฮะ
ได้ครับ
จะได้รสชาติเลย
ได้ครับแต่
ทานจานนี้ครับอันนี้คือสมุนไพรฮะ
ค่ะ
ใช่
อันนี้คือผัดแบบยังไม่ได้ใส่สมุนไพร
อันนี้หนูแนะนำยังไม่ใส่สมุนไพรก่อนนะคะ
นี่แบบนี้แบบ ให้เห็นว่าถ้าเกิดยังไม่ได้ใส่มันจะเป็นอย่างนี้
ผมว่าสมุนไพรไปเลยดีกว่าไหม
เดี๋ยวเราอยากรู้จักเราไม่เคยรู้จักโอ้ยนุ่มมากเลย
ตักให้ผมเลยก็ได้
ได้ครับโทษนะฮะ
โอเคครับ
แต่ผมแนะนำว่าคุณต้องจัดสมุนไพรไปเลยเชื่อผม
โอ้ไม่น่าเชื่อนะคุณผู้ชมจากอันนี้บีบไม่เข้าอ่ะ
ค่ะ
นุ่มมาก
นุ่มแล้วเคี้ยวได้ด้วยอ่ะ
ผมไม่รู้จะพูดยังไง
คุณยืนตรงนี้เต็มที่ไปเลย
ค่ะ ค่ะแล้วก็มีเมนูมาเสิร์ฟด้วยนะคะนี่อันนี้แถมของแถมค่ะ
แถม
อะไรอ่ะ
ดอกเห็ดค่ะ
ดอกเห็ด
อ๋อแล้วเรากิน
ซอสเห็ดหอมค่ะกินก้านแล้วให้กินดอกด้วยค่ะ
กินดอกด้วยคุณเอ้ย
ต้องกินด้วยกันคุณต้องกินด้วยกัน
คุณชอบอยู่แล้ว
โอ้โหมันอร่อยจริงๆครับ
มันนุ่มขนาดนั้น
ต้องกินด้วยกันไงเนี่ย
โอ้ยอันนี้
นี่
อันนี้เด็ดมากเลยนะขาเห็ดอันเนี้ยขาเห็ดอันเนี้ยดีมากเลยคุณผู้ชม
ที่พูดมาทั้งหมดเรามีขายหมดเลยนะคะ
เรามีขายดิไม่มีขายจะมาออกทำไมอ่ะ
ตัวนี้ก็มีค่ะ
มีเรามีหมดเลยเพราะเราคือเซียนซอสหมี่
ค่ะ
คุณผู้ชม
อืม
ไม่น่าเชื่อว่าขาเห็ดแข็งๆมันจะมานุ่มแล้วอย่างที่
อืม
ลองเติมนี่
เฮียชูบอกว่า
อืม
ลองเติมนี่
แม่งลองเมื่อเช้าเนี่ยหนูฝากท้องกับเมนูนี้
อืม อ่ะพูดต่อครับ
คือมันนุ่มคุณผู้ชม จากแข็งๆเนี่ย แล้วไม่มีแบบ ไม่มีกลิ่นอื่นเลยนอกจากกลิ่นเห็ดหอม
คือมาจนถึงขั้นตอนตุ๋นเสร็จบีบน้ำเสร็จผัดเสร็จก็อร่อยแล้ว
ได้
แต่คุณชูแกฉลาดมากเพราะแกเอามาใส่สมุนไพรก็เหมือนดูเหมือนปกติแต่มันมาชนะเลิศตรงอะไรรู้ไหมพริกไทยดำ
ใช่
เอ้ยโทษทีพริกไทยสด
พริกไทยสด
เรื่องรถ
ใส่พริกไทยสดลงไปโอ้ยเลอค่ามูลค่ามหาศาล
โอ้โหเผ็ดร้อนมาแล้ว
คุณผู้ชม ร้านเซียนซอสหมี่กับเมนูขาเห็ดทรงเครื่องสมุนไพรเมนูนี้อร่อยครับถ้าเจอที่ไหนอยากให้ชิมรับไปเลยครับเต็มใจให้ครับ 10 คะแนนเต็ม10
ครับ
คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มันต้องได้
เรื่องได้จริง
อร่อย
ร้านอยู่ที่ไหนอ่ะ
ร้านอยู่ที่ โรงงานอยู่ที่จอมทอง10จอมทอง14ค่ะ
ใช่และที่สำคัญที่สุดถ้าเกิดว่ายกทัพ
ไปตามเอ็กซ์โป
ไปทุกที่
ครัวคุณต๋อยยกทัพไปไหม
ไปทุกที่ไปทุกที่
เขาไม่ให้ไปก็
ไป
ไป
ไปเถอะของอร่อย
อร่อยจริงท่านผู้ชมมันอร่อยสุดๆเลยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณบุญชูดวงรัตน์ขอขอบคุณร้านเซียนซอสหมี่ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดทำอะไรก็ได้ท่านผู้ชมทำจริง เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสให้ได้
ใช่ค่ะ
ชีวิตเธอนี่วิกฤตไม่รู้กี่วิกฤตนะท่านผู้ชมชีวิตชูไม่รู้กี่วิกฤตแต่ไม่เคยเลยแม้แต่หนเดียวที่ล้มมาแล้วไม่ลุก
ใช่ค่ะ
ไม่เคยแม้แต่หนเดียวต้องลุกครับต้องสู้ อยู่ดีๆท่านนึกว่าใครจะทำอย่างนี้ขึ้นมาได้อะมันทำไม่ได้หรอก มันไม่มีทางมันเริ่มจาก0แล้วก็1 2 3 4ไล่ไปเรื่อยๆตั้งแต่วันเริ่มทำวันแรก
ฮะ
ที่เราเริ่มทำไอ้เส้นหมี่อะไรตรงนั้นตอนนั้นมาจนถึงวันนี้กี่ปีแล้ว
ค่ะค่ะ 3 ปีค่ะ
3 ปี
3 ปี
ค่ะ
เร็วมากๆแต่ว่า3
ค่ะ
ปีนะบางคนอาจจะเลิกไปแล้ว
เปลี่ยนอนาคตเลย
ใช่ใช่ใช่แต่3 ปีเปลี่ยนอนาคตเลยเมื่อก่อนเจอผมโอ้ยพี่ต้อยพี่ต้อยเดี๋ยวนี้เจออ้าวต้อยเป็นไงสบายดี
อย่างนั้นเลยเหรอ
ไม่ใช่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 ไม่กล้าไม่กล้า
อย่างนั้นเลยเหรอแม่
ก่อนจากกันให้เขาพูดคำสุดท้ายเพราะทุกอย่างมันอร่อยใส่ซอสใคร
ซอสเซียนซอสหมี่ค่ะ
นี
ซอสของเราค่ะ
่
ซอสของเราเอง
ของเราเองของเราเองลาไปก่อนจนกระทั่งพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
ซอสของเราเองค่ะ ของเราเอง
ครับ
อร่อยแถวนี้ของเราวันนี้จะไปกันที่
ลาซาน
ลาซานท่านกินน้ำหม้อไฟเขาก่อนมันอร่อยจริงๆท่านผู้ชม
เอ็นครับเอ็น
ร้านคนเยอะด้วยใจเย็นๆถ้าเป็นแต่ก่อนเราคงไม่ต้องสอบแล้วเพราะว่าเราเอ็นติดเลยอะ
แคบบัวคุณผู้ชม
เม็ดขนุนหยกครับ
เม็ดขนุนหยกนี่จะไม่เหมือนกับเม็ดขนุนเดิมๆนะ
ไม่เหมือนเลยครับตัว
หนึ่งในเซียนขนมไทย
ใช่
รสชาติดีนะ ขาวนะก็แล้วแต่อันนี้เนี่ยมีใส่ถั่วแดงแล้วมีใส่กะปิด้วยนะคุณผู้ชม
ฮะ ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ